ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบาบารีเอ็กอีกครั้งนึงนะคะ วันนี้เราก็มากันแบบหน้าสดนะคะอาบน้ำเสร็จ ทาครงทาครีมอะไรเรียบร้อย กันดงกันแดดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวนี้ปามจะมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูกันนะคะ ก็จะเป็นเครื่องสำอางที่บางชิ้นยังไม่เคยได้ใช้ให้ดูนะคะ ก็เลยจะเอามาเหมือนแบบว่าเออใช้ให้ดูเนาะ แล้วก็พอดีว่ามีแฟนเพจนะคะ ที่น่ารักท่านหนึ่งนะคะ เขาอยากให้รีวิวเจ้าตัว cushion ของ Mix อันนี้นะคะทางแฟนเพจนะคะ ก็เลยซื้อมาให้ปาล์มนะคะ สองชิ้นนะคะ เป็นเบอร์ เอ็น ยี่สิบเอ็ด นะคะมันก็เลยจะมาลองให้ดูที่หน้านะคะ เมื่อวานน่ะลองใช้ไปประมาณแบบว่าพอรับมาก็เลยลองใช้เลย ลองใช้ไปประมาณแบบ สี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงได้ รู้สึกว่าชอบ finish ความ matte ของมันนะคะ แล้วปาล์มไม่ลงแป้งมันก็เลยรู้สึกแบบเอ้ยมันดูมีความติดทนอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราก็เลยจะมาลงให้ดูมาใช้ดูนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าข้อเสียก็คือว่ามันมาเนี่ยมันแห้งนะคะ ก็คือเขาจะง่ายๆคือเปิดมาจะเจอพับใช่ไหม พับมันบางไปนิดนึง แต่ว่าก็ใหญ่ดีนะคะ อันนี้คืออันแรกนะคะที่ เอ่อมีนะคะ เป็นชั้นแรก แล้วเดี๋ยวจะแกะให้ดู มันมาแบบนี้ทุกคน มันแห้งมาก ดูดิ เห็นปะ มันมีความแห้งมาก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  ซึ่งแบบเฮ้ย เราไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าซื้อกับ เออเออไม่แน่ใจว่าทางแฟนเพจเขาซื้อใน Shopee หรือ Lazada ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ามันแห้ง ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะแบบว่าถ้าเกิดว่าซื้อกับตัวแทนหรืออะไรเงี้ยมันจะแห้งแบบนี้ไหมนะคะ คือเขามีขนาดก็คือด้านบนนะคะ Layer Cover Cushion มี หก กรัม แล้วก็ Concealer Base มี สี่ กรัม ซึ่งปาไม่แน่ใจว่าข้างบนเป็น Concealer Base หรือข้างล่างเป็น Cushion นะคะ ก็จะเจอกับ Cushion ซึ่งก็แห้งมากเหมือนกัน แล้วปาล์มก็คือแบบมันแห้งอย่างนี้เลยอะทุกคน เห็นปะเนี่ยปาล์มก็เลยต้องพลิกกลับมาใช้ แล้วคิดว่าใช้น่าจะไม่ถึง ห้า หน้าด้วยซ้ำ เพราะว่ามันแห้งแล้วมันก็ให้มาในปริมาณที่น้อยมากๆนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มแต่งหน้าด้วยการลงลิปบาล์มค่ะ อันนี้เป็นของ Mafric นะคะ ก็คือแบบว่ายังไม่เคยใช้ดูนะ อันนี้จะเป็นเนื้อเจลเจลอ่ะ แล้วก็ทาลงไปที่ปากได้เลย ก็จะมีความชุ่มชื้นเป็นอย่างดี ปามจะใช้ข้างล่างก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าปามก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็น cushion อันไหนเป็นคอนซีลเลอร์ ก็จะปั๊มมาประมาณนี้ แล้วก็เหยียบเข้ามาใกล้ๆนะคะ ก็จะเห็นว่ามีรอยขี้แมลงวัน มีแบบว่าเขาเรียกว่าไงเนี่ย รอยคล้ำใต้ตาเมื่อคืนนอนดึกอะประมาณแบบเกือบตีสองนอนไม่หลับ แล้วก็มีแบบพอนอนดึกปุ๊บนะ รูขุมขนจะขึ้นเลยตรงเนี้ย อืมอืม แล้วก็ส่วนอื่นๆก็คือเป็นรอยแมวข่วนนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ คือเมื่อวานอะลองใช้ไปนิดนึงนะคะ แล้วรู้สึกว่าหน้ามัน matte แล้วก็มันดูเป็นแป้งๆ คือเหมือนแบบว่า คือคนผิวแห้งหรือคนผิวมันบางคนถ้าไม่อยากลงแป้งก็ได้เลย เพราะว่ามันจะเหมือนแบบ finish เสร็จแล้วมันจะเป็นแป้งอะในความรู้สึกปาล์มนะ เออ ปาล์มเป็นคนผิวแห้งไง มันก็เลยไม่ต้อง ไม่ต้องลงแป้งอะไรเลยอะ เออ สีก็จะมีความเหมือนจะขาวกว่าผิวนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเกลี่ยๆไปแล้วเนี่ย มันก็จะพอดีกับผิวของเรานะคะ คือปาล์มขอเปลี่ยนมาใช้ฟองน้ำของศิวนาคัลเลอร์ดีกว่า เพราะว่า เออกับพับเขาปาไม่ค่อยถนัดอะนะคะ ค่อยจะลงไปทั่วหน้า คือปาล์มว่ามันก็ปกปิดได้อยู่นะ ได้คือ ลักษณะ sheer to medium นะคะ เนี่ยพอมันเหมือนแบบมันมีการเซตตัวแล้วอะค่ะ มันจะเป็นแป้งไปเลย ซึ่งเราค่อนข้างที่จะชอบเลยนะสำหรับคนที่ผิวแห้งมันไม่ต้อง ลงแป้ง <laughs> นะคะ ไม่ต้องลงแป้งเลยเลย แล้วผิวมันก็ดูแบบสวยดี วันนี้เขามี เอส พี เอฟ นะคะ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะ ก็ เออ เผื่อใครขี้เกียจ ลงกันแดดก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียว แต่ว่าอย่าเลย ไทยแลนด์นั้นแดนดินแดนของทะเลทรายวะ <laughs> ร้อนนะคะ อีกนิดนึงคือเป็นทะเลทรายไปแล้ว ฉันก็คือต้องลง อ่า กันแดดด้วยนะคะ อืม เสร็จเรียบร้อยทั้งหน้า คือปาล์มก็ใช้แต่ข้างล่างอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวใช้ข้างบนบ้าง ซึ่งข้างบนก็กว่าจะปั๊มออกก็คือ ยากเด้อ นะ มันแห้งอ่ะ ใช้ประมาณนี้ แต่ว่าปาล์มอ่ะไม่ใช้กับพับเขาอะนะ เพราะว่าพับเขาแบบ ใช้ไปแล้วมันไม่ค่อยสะใจ ใช้กับพับที่ตัวเองมี พับคงพับไข่ที่ตัวเองมีดีกว่านะคะขอปัดแก้มไว้ก่อนก็เลยเลยดีกว่า
ความจาก
เพราะว่า เอ่อ เราไม่ลงแป้งเนาะ วันนี้จะใช้เป็น Novo นะคะ ตัวนี้เนาะ ก็แบบว่ายังไม่เคยใช้ให้ดูมันเป็นแบบ ทูโทน สองสีนะคะ ก็จะปัดช่วง นี้ก็แล้วกัน โอ้ สีแน่นนะคะ มันจะเป็นความชมพูละเรื่อเรื่อ แต่ว่ามัน แน่นไปป่ะเนี่ย ด้วยความที่ไม่ได้ลงแป้งด้วยเนาะ มันก็เลยแบบว่าสีแน่น แต่ก็ปัดไปก่อนเดี๋ยวมันก็อ่อนเองอะ คือระหว่างวันนะ คือจะบอกว่าปาเป็นคนที่เหมือนแบบแต่งหน้าแน่นตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ย เวลาแบบแต่งหน้าไปแล้วก็ไปกินข้าวก่อนใช่ไหม บางทีเข้ากะบ่ายโมงเนี่ย ก็ไปกินข้าวก่อน สมัยทำงานบริษัทเนี่ย ก็คือตอนที่ทำงานบริษัทเนาะ ตอนนี้มัน work from home ก็คือแบบน้องที่แผนกก็จะแบบโหพี่อมหน้าแน่น แน่นไว้ก่อนเดี๋ยวมันก็อ่อนเอง คือระหว่างวันนะปาเป็นคนไม่เติมหน้าฉันมันก็จะหายไปเองอะนะคะ อย่ามาแบบโอ๊ยแต่งหน้าทั้งทีมากระมิดกระเมียนเนอะนะคะ แล้วก็มาลงอายแชโดว์กันค่ะ จะใช้เป็นอายแชโดว์อันนี้นะคะ สองหัวของ แมคแคนดี้ นะคะ ก็จะเอาสีชมพูนะคะ ด้านหนึ่งมันชมพู ด้านหนึ่งมันจะเป็นแบบชมพูอ่ะแบบอ่อนๆค่ะ ลงไปเลย เอาสีชมพูเข้มนะคะ ปาดลงไปเลยที่เปลือกตาของเรา วันนี้เราจะมีความแบบ นวลกรุบนวลกรุบเป็นชมพูหวานกรุบอีกแล้ว love หรอก็เปล่าเมื่อวานทะเลาะกับพี่หมีด้วย คือแบบพี่หมีเขาเป็นคนแบบเห็นอย่างนั้นนะเขาเป็นคนกวนเขาเป็นคนขี้กวนกวนตีนมากแล้วแบบ กวนตีนไม่รู้เรื่องก็เลยบอกว่าก็เมียก็เลยโกรธเลยเมียก็เลยแบบว่า เล่นไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยหันหลังเลยจ้ะหันหลังนอนเลยจ้ะ พี่แกก็เลยอย่าโกรธพี่นะอะไรบอกว่า พี่จะไม่ทำแล้วจ้ะบอกพรุ่งนี้ก็ทำบางก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้ก็ทำพรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมอ่ะอันนี้ใส่กวนตีนเนี่ยพรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมอะไรเงี้ยแล้วพี่เขาก็เลยบอกว่า พรุ่งนี้จะดูบอลแบบเงียบๆจะไม่พูดอะไรเลยจ้ะตลกมากอ่ะคือเหมือนแบบ คือกวนตีนเราจนเรารู้สึกแบบพอแล้วมั้งหมีจะกวนอะไรไปกว่านี้ไหมฮะ คือเขาไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยนะหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่หมีเรียบร้อยอะไรเงี้ย ไม่เรียบร้อยแล้วก็กวนตีนมาก แล้วก็พูดมากขี้โม้อะไรอย่างเงี้ย อ่ะเราได้ความแบบชมพูตุ่นตุ่นนวลกรุบแล้วนะคะตาเราเอาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวค่อยแบบว่ากรีดอายไลเนอร์ปัดขนตาอะไรเงี้ยนะคะเดี๋ยวมาเขียนคิ้วก่อนเดี๋ยวใช้เป็นโกโกเทลตัวนี้นะคะไม่แน่ใจว่ามันเคยใช้ให้ดูยังแต่ว่าห่อไปแล้วนะคะสีที่มันซื้อคือ สามศูนย์หนึ่งนะคะมันจะเป็นความแบบว่าอ่าเนี้ยแบบเนี้ยซึ่งแบบเขียนดีมากแล้วก็ให้มากับแปรงที่เขาให้มาตอนห่ออีแปรงเนี้ยดีมากทุกคนคือแบบไปซื้อเลยนะคะชอบแบบมาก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 เลยนะคะก็จะเขียนคิ้วไปเลย ซึ่งมีความติดทนได้ค่อนข้างอย่างดีเลยนะคะ คือปาล์มอะมาอยู่ที่ระยองอะปาล์มไม่รู้ว่าปาล์มจะไปหาที่แบบ เขาเรียกว่าไงดีวะกันคิ้วที่ไหนอะแล้วประเด็นก็คือว่าที่ระยองมันก็ปิดอะมันเป็นแบบเนาะโควิดอะนะคะ สงสัยเราจะต้องกันเองซึ่งก็กันไม่เก่งอะกันไม่เป็นนะคะแล้วก็จะเขียนคิ้วประมาณนี้ไม่เขียนคิ้วใหญ่โตเท่าไหร่แล้วก็ใช้สปูลี่ที่เขาให้มาในการเกลี่ยซึ่งมันจับคู่กันแล้วมันดีเห็นไหมคิ้วสวยขึ้นเลยโดยบรึ้งนะคะคือชอบมากอีแปรงเนี่ยก็คือแบบว่าคุณภาพดีมาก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 เลยนะคะชอบมาก เขียนคิ้วไม่เท่ากันเป็นวัฏจักรที่ทุกคนต้องเจอ เรื่องปกติการเขียนคิ้วไม่เท่ากันอย่าไปซีเรียสเออ แขนเราก็ไม่เท่ากันนะจริงๆแขนขาบางทีเราก็ไม่ได้เท่ากันนะทุกคนเราไม่ได้สมดุลอะไรกันขนาดนั้นมันต้องเป็นแบบธรรมชาติของโลกอ่ะดึงดึงเข้าดราม่าทำไมกูงงนะคะคือแต่ว่าปามรู้สึกว่าปามยังไม่อยากแบบว่ากรีดอายไลเนอร์เท่าไหร่แต่ว่าก็กรีดนิดนึงแล้วกันนะคะก็จะใช้เป็นอายไลเนอร์ของบีย่าเหมือนเดิมนะคะอายไลเนอร์ไผ่ที่ปามค่อนข้างปลื้มปริ่มนะคะก็จะกรีดแบบชิดโคนขนตาเลย คือกรีดชิดโคนขนตาเพื่อแบบว่ามันจะได้เพิ่มความเหมือนเขาเรียกว่าไงดี เพิ่มความโตของใบหน้าขึ้นมานะคะ เดี๋ยวมันจะรอให้เหมือนแบบอายไลเนอร์แห้งเห็นไหมคือกรีดน้อยมากปกติมันจะกรีดเส้นใหญ่ใช่ไหมเพราะว่าวันนี้เราจะแต่งแบบชมพูนวลกรุบไม่อะไรมากมายนะคะ ต่อมามันจะใช้เป็นเอ่อไฮไลท์นะคะ ซึ่งก็เป็นไฮไลท์ที่ยังไม่เคยใช้ดูเนาะของ Mafric ที่เป็นไฮไลท์อ่ารูปแมวนะคะ ปัดไปเลยที่ช่วงโหนกแก้มอย่างนี้ ปามว่ามันแบบว่า ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยดีอ่ะ มันยังไงดีอ่ะ มันแบบไม่ได้ว้าวอ่ะ เออ คือเหมือนแบบขายแพ็กเกจ Mafric เนี่ยปามว่าอายไลเนอร์เขาดี แต่ว่าในส่วนของ ไฮไลท์อะไรเงี้ยปามว่ายังทำไม่ค่อยโอเคแบบว่า แต่ว่าเขาทำเหมือนแบบเน้นแพ็กเกจน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเหมาะสำหรับคนที่เขาเรียกว่าไงดี มือใหม่ มือใหม่หัดปัดไฮไลท์ ต้องการความแบบละเลือกกลุ่มซึ่ง อีเนี่ยไม่ต้องการความละเลือกกลุ่มแต่ว่า แต่ว่าลุคนี้มันได้ไง มันเป็นความแบบละเลือกกลุ่มเนี่ยเห็นไหม ปัดไปเหอะไอ้เหี้ยเนี่ยกูปัดหลายรอบแล้วก็ยังไม่ขึ้นอะไรเลย นะคะ เป็นความละเลือกกลุ่มมากละเลือกละเลือกเกินละเลือกแบบเกินเหตุเกินเรื่องกันราว มึงควรจะเป็นไฮไลท์ที่พุ่งเอะอะนิดนึง ให้กูนิดนึง contour เนี่ยปามีแค่ตัวของเอ่อตัวศิวนาคัลเลอร์ที่เคยเอ่อแต่งไปแล้วในลุคไอแต่งหน้าส้มคริสต์มาสส้มคราวที่แล้วนะคะ เออแล้วก็ไอตัวโกโก้ไม่ใช่ไอตัวคอน Beauty Cottage ปั๊มก็เลยเลือกเป็น Beauty Cottage ดีกว่า เพราะว่ามันเอ่อมันแบบว่าใช้ดีนะคะ ยังไม่ได้ซื้อ อะไรอะ shading ใหม่ contour ใหม่นะคะ ก็ อันนี้เป็นของเก่าก็ทนทนไปหน่อย แต่ว่าคุณภาพดีมาก ดีแบบดีมากๆนะคะ ใช้ไปสามชาติก็ยังไม่หมดนะเนี่ยอันเนี้ย อ่าฮะ ใช้อันนี้ในการ contour ด้วยค่ะ ก็ใช้กับแปรงอันนี้ แปรงตลาดนัด ซึ่งแบบใช้ดีเวอร์ ก็จะมา contour นะคะ กำลังคิดว่าเออจะใส่วิกดีไหมหรือว่าจะเอาเป็นผมจริงอะไรเงี้ยเพราะผมจริงก็ตอนนี้ก็คือยาวขึ้นเยอะเลยนะคะ และลิปสติกค่ะใช้เป็นของวอร์ดวอร์ดนั่นเองนะคะ สีเบอร์สิบหกมันเป็นความแบบชมพูกรุบ อืม ในกล้องเห็นเป็นยังไงอะแต่เนี้ยก็จะเป็นความชมพูกรุบมากๆเลยนะคะ คือปามรู้สึกว่ากล้อง เอส สิบ ของปามตอนนี้มันดูแบบเหลืองๆไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็เดี๋ยวปามจะดัดขนตาปัดมาสคาร่า ซึ่งมาสคาร่าปามใช้เป็นมาสคาร่าซิโทซิสนะคะ โอเคค่ะทุกคนมันก็แต่งหน้าอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เป็นลุคนี้นะคะ เป็นแบบว่าชมพูหวานกรุบมีความหวาน คือปาล์มรู้สึกว่าปาล์มแต่งหน้าน้อยมาก น้อยมากแล้วเป็นงานแบบผิวนะคะ ไม่ต้องลงแป้งลงแป้งอะไรเลยนะคะ ชอบมากเลยอะทุกคน เดี๋ยวขอแบบขยับ ให้ทุกคนดูหน้าใกล้ๆว่าแบบผิวมันสวยมากอะ คือปาล์มรู้สึกว่าไอตัว Cushion Mix อันเนี้ยนะคะ มันแบบว่ามันกลายเป็นแป้งโดยที่เราไม่ต้องลงแป้งอะ คือมันเป็นแบบว่า Cushion to Powder แต่ว่าปั๊มก็ไม่รู้ว่าคำเคลมของเขาอะไรนะ เพราะว่าแฟนคลับแฟนเพจส่งมาให้นะคะ ซึ่งมันผิวมากอะ ผิวสวยมากๆ ลุคนี้ก็คือจะเป็นความแบบชมพูนวลนวลกรุบกรุบ ลุคนี้แต่งหน้าไปเรียนนะคะ มหาน้องมหาลัยปีสามปีสี่เบาๆได้ แล้วก็แบบว่า เออแต่งหน้าไปแบบสมัครงานก็ได้นะ เพราะว่าลุคนี้มันแบบดูเป็นแบบว่าทางการดูเป็นแบบความสุภาพอะนะคะ แต่ว่าก็ไม่ควรจะเล็บแบบนี้ถ้าไปสมัครงานหรือว่าเสื้อผ้าแบบนี้ก็ไม่ คือ <laughs> แต่งหน้าหวานกรุบมาก แต่เล็บกับเสื้อก็คืออะไร มีความเสือแม่เสือสาว <laughs> ก็คือแบบว่าหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่รวมของที่แบบไม่ได้ใช้ให้ดูอาจจะไม่ได้รีวิวแยกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาเหมือนแบบแต่งหน้าให้ดูกันนะคะ หวังว่าจะชอบกันสำหรับลุคนี้เป็นลุคแบบ easy ง่ายๆเบาๆ ชมพูนวลนวลหวานกรุบนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยใครที่ยังไม่กด subscribe เข้ามาชมคลิปแล้ว ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อว่าเวลาลงคลิปใหม่จะได้มีการแจ้งเตือนนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ เออเดี๋ยวปั๊มอาจจะมีการเหมือนแบบว่าทดสอบ คือเขาเรียกว่าไงดีแบบว่า recheck ให้นะคะในระหว่างวัน คือตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ก็จะมีแบบว่าหน้ามันก็ยังนวลเนียนแล้วตอนนี้คืออยู่ในห้องแอร์ แต่เดี๋ยวปาล์มอะ work from home ใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวปาล์มจะออกไปที่ห้องรับแขก ซึ่งห้องรับแขกเนี่ยจะไม่มีแอร์นะคะ แล้วก็เป็นพัดลมแล้วก็ร้อนด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกที recheck ให้ดูบ่อยๆ ว่าเออไอตัว Cushion Mix เนี่ยนะคะ ใช้แล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวขอลาไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่านะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วนะคะปาเพิ่งเลิกงานนะคะ ต่อให้อยู่บ้านก็คือเอ่อทำงาน work from home นะคะ เดี๋ยวเราจะมา recheck ใบหน้าของเรา ซึ่งไม่ได้มีการเขาเรียกว่าไงเดียไม่ได้มีการซับแป้งเติมแป้งเติมหน้าอะไรเลย ยกเว้นลิปสติกนะคะ ก็คือแบบว่า อ๋อ หน้าค่อนข้างที่จะมันนะ มาดูใกล้ๆก็จะเห็นนะว่ามันหน้ามันเลยนะคะ เพราะว่าปาล์มเป็นคนที่เหงื่อเยอะเนาะ มันก็หน้ามันคือแบบว่า แล้วก็เป็นคนที่ร้อนนะคะ ตัวของ Mix Cushion ตัวนี้นะคะ ก็ ปาล์มว่ามันไม่ได้คุมมันนะนะคะ แล้วก็ระหว่างวันคือปาล์มไปทำงานบ้านมาช่วงสามโมงสี่โมงนะคะ แล้วทีนี้มันมีการเหงื่อออกแต่ปาล์มไม่ได้ถ่ายรูปไว้ค่ะ ไว้ให้ดูก็คือว่ามันเหงื่อเนี่ยมันมีการลากเอารองพื้นหลุดติดไปด้วยนะคะ แต่พอมารีเช็คหน้าจริงๆอ่ะคือเรียกว่าไงดีอ่ะตัวรองพื้นมันก็ไม่ได้หลุดออกไปขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็คือมัสคาร่ามันเลอะนะ แล้วก็ คือปาล์มยังรู้สึกว่าหน้ามันก็ยังดูเป็นผิวดี คือถ้าเหมือนว่ามีการซับหน้าและเติมแป้งเข้าไปอีกนิดนึงน่าจะดีนะคะ เพราะว่าโอ้ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเลยอ่ะ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงณปัจจุบันก็ถือว่า แปดชั่วโมงแบบแปดเก้าชั่วโมงได้ คือมันแบบนานเนิ่นนานยาวนาน และก็ไม่ได้ลงแป้ง แต่ว่าด้วยความที่อยู่ที่บ้านแหละ ถึงแม้ว่ามันจะแบบว่าอยู่ที่บ้าน แต่ว่ามันอากาศร้อน แล้วก็ไม่ได้ คือเรียกว่าอะไรก็ไม่ไม่มีแอร์อะไรเงี้ย แล้วเป็นคนขี้ร้อนนะ เพราะว่าปมถือว่าก็โอเคนะคะ หน้าก็ไม่ได้เป็นคราบนะ ก็คือยังเป็นผิวนะฮะ ส่วนในส่วนอื่นๆ คิ้วเคิร์ลอะไรอย่างคิ้วก็ยังอยู่ดีมีสุขพอสมควรนะคะ ลิปเนี่ยปั๊มเติมไปประมาณ สามสี่ รอบนะคะ เพราะว่ากินคงกินข้าวนู่นนี่นั่นนู่นก็หลุดไปเยอะนะคะ ส่วนอายไลเนอร์อายไลเนอร์กับไอตัวมัสคาร่าแปลว่าอายไลเนอร์นี่นะน่าจะไหลนะคะ มัสคาร่าก็น่าจะยังอยู่ดีมีสุขอยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปล้างหน้านะคะ แล้วก็ทาครีมบำรุงอาบน้ำนอนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปนี้จนถึงสี่ทุ่มนะคะ ฉันอยู่คนเดียวสี่ทุ่ม แต่แกคงดูประมาณแบบ สิบยี่สิบ นาทีแป๊บเดียวก็จบ โอเค วันนี้ Good night ค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ